ครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ Vinit Auto Sound นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ จะมีจัด อีกหนึ่งชุดโปรโมชั่นนะครับ จัดคลิปให้ดูนะครับ ชุดนี้ เป็นโปรโมชั่นนะครับ บี วี ไม้อัดแท้นะครับสองคูณสอง สิบห้า นิ้วนะครับ เบส สิบห้า นิ้วของ เอ็น พี อี นะครับ กลางนาโนวานะครับ ชุดนี้นะครับเป็น นาโนวาแม่เหล็กใหญ่นะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้านะครับ แล้วก็ มี network นะครับ ตัวนี้ network เราโมพิเศษเลยนะครับ network นะครับ ให้เสียงกลาง นะครับที่สายสดใสนะครับ เสียงแหลมที่นิ่มนวลนะครับ ตัวนี้นะครับผม นั่งนะครับคำนวณหาเปลี่ยน C เปลี่ยนอะไรนะครับ ได้เสียงที่มีคุณภาพจริง ๆ นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ Vinit Auto Sound นะครับ เราก็ ไม่ค่อยได้ทำ YouTube ลงนะครับ ก็ยังขายปกตินะครับ หน้าร้านนะครับ ก็ ฝากขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าที่ยังติดตามผลงานของ Vinit Auto Sound ด้วยดีเสมอมานะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ ทำนะครับงานรถยนต์ซะส่วนใหญ่นะครับ เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ ตอนนี้ลูกค้าเยอะนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ ไม่ได้มีเวลานะครับ มาดูแลด้าน ฝั่งเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะรีวิวนะครับ ก็จะมี pre นะครับ pre ไมค์คาราโอเกะนะครับ วันนี้เราถอด ให้ดู sink อย่างดีนะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ใช้ได้ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ และก็ อาร์ ซี เอ นะครับ หม้อแปลงลูกใหญ่ด้วยนะครับ ใช้อะไรนะครับ เป็นชิปนะครับ ประมวลผลนะครับ ให้เสียงดีนะครับ เสียงเพราะมากนะครับ ตัวนี้ Power Amp นะครับ ที หนึ่งพัน นะครับ พัดลม สี่ ตัวเช่นเคยนะครับ เป่าเข้า สอง นะครับ แล้วก็ดูดออก สอง ตัวนะครับ capacitor นะครับ แปดสิบ โวลต์นะครับ หมื่นไมโคร สี่ ลูกนะครับ ก็จะมีไฟนะครับ protect นะครับ ไว้ให้ดูไว้ให้สังเกตนะครับ มี นะครับฟิวส์ตัดนะครับ ฟิวส์ตัดลำโพงนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ฟิวส์ตัดนะครับ ระบบไฟนะครับ นะครับ SuperDrive นะครับ บอร์ดละสี่ตัวนะครับ SuperDrive นะครับ แล้วก็ นะครับไบโพล่านะครับ ข้างละหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ข้างละห้าคู่นะครับ ข้างละสิบตัวนะครับ ต่อหนึ่งบอร์ดนะครับห้าคู่ก็คือสิบตัวนะครับ SuperDrive ไอ้ ไบโพล่านะครับ ไบโพล่านะครับ ข้างละห้าคู่นะครับ ข้างละสิบตัวนะครับ เป็น sink แนวนอนนะครับ sink ระบายความร้อนแบบแนวนอนนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันวัตต์นะครับ ที่สี่โอห์มนะครับ ของเราไม่ไม่โกงวัตต์นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่เลยนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับ มาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับ กับชุดโปรโมชั่นนะครับ เปิดไม่ต้องแรงมากนะครับ เอาเพราะนะครับ ร้าน Vinit Auto Sound นะครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เอาความเพราะเป็นหลักนะครับ แรงนี่แรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องความแรงนะครับ เราแรงอยู่แล้วนะครับ เบสแรงเลยนะครับท่านที่มองหานะครับไม้อัดแท้นะครับกับ power amp นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับไม่โกงวัตต์นะครับ อลองฟังเสียงกันดูนะครับ ก็โหลดได้ถึงสองโอห์มนะครับตัวนี้นะครับแปดโอห์มนะครับ สี่โอห์มแล้วก็สองโอห์มนะครับตัวนี้วัตต์เต็มแรงๆเลยนะครับ ก็ ฝากขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่แสดงความคิดเห็นนะครับก็ ก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กับผลงานดีๆนะครับเพื่อจะได้ มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ สั่งซื้อนะครับงานชุดโปรโมชั่นพิเศษนะครับชุดนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับคุ้มค่าจริงๆนะครับ กับ Power Amp นะครับที่ เราให้ดูไส้นะครับไม่โกงวัตต์แน่นอนนะครับ Vinit Auto Sound นะครับ เรากล้าเปิดนะครับไส้ในให้ท่านดูนะครับกับชุดโปรโมชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็แจ้งวัตต์ Power Amp นะครับตามจริงนะครับไม่ ไม่โอเวอร์นะครับไม่โกงวัตต์นะครับ
จ้าครับจ้า งานแต่งคนจนครับในผลงานเพลง
มาฟัง
นะครับ
นะครับ
ช้าๆซึ้งๆนะครับเป็นกำลังใจให้
แนว ลูกทุ่งนะครับ
นะครับสำหรับหลายคู่นะครับ
ไทยๆกันดูบ้างนะครับ อันนี้เปิดบลูทูธอยู่นะครับก็ ปีคาราโอเกะเรานะครับรองรับบลูทูธนะครับ
ผลงานเพลงสาบอกผลงานเพลงเร็วไปนำนะครับ
ก็ลองฟังแนวเสียงนะครับแสดงสดกันบ้างนะครับ
ขอบคุณจานแบรี่นะครับ
ตอนนี้นะครับเรา ต่อนะครับ power amp ตัวเดียวนะครับที่สี่โอห์มนะครับ
หัวมากวันนี้
เบสสองกลางสองนะครับข้างหนึ่งเป็นเบสนะครับสองใบนะครับข้างหนึ่งเป็นกลางสองใบ
สร้างสูบยา เข้ามา ยัง
หลายๆท่านก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ
ใจ
power amp Vinit Auto Sound แรงจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะต่อข้างละสี่ใบให้ดูนะครับ
ชาย
โหลดที่สองโอห์มให้ดูนะครับ
ที่อยากตั้งอยู่บ่เว้น ในบ่เป็น
อ่านะครับเดี๋ยวเราจะโหลดที่สองโอห์มให้ท่านดูนะครับ
ที่บ้าน
อ่านะครับตัวนี้นะครับก็จะต่อไว้นะครับ ที่สี่โอห์มอีกนะครับ
พวกเขาทา
อันนี้ก็สี่โอห์มนะครับเราจะโหลดให้ดูนะครับ
เป็นลูก
เราจะโหลดที่สองโอห์มให้ดูนะครับ
เหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา
ตอนนี้นะครับผมต่อนะครับ
แค่
กลางสี่นะครับ
มา
เบสสี่นะครับ
น้ำตาล้าง
แต่เป็นตู้สูตรกระแทกข้างนะครับไม้อัดแท้เช่นกันนะครับ สูตรเดียวกันนะครับตู้ดอกเดียวกันนะครับสี่ใบโหลดที่สองโอห์มนะครับที่ power หนึ่งพัน วัตต์
หยดน้ำตา
ลองมาดูนะครับว่า
แทบไม่แค่
เสียงจะเป็นยังไงนะครับปรับเท่าเดิมนะครับ power amp เท่าเดิมนะครับดูนะครับ
ลูกมันสัวครับที่ลืมดูแล
ผมจะเร่งเสียงขึ้นนะครับ
บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดีแล้วได้แม่สิตั้งใจลบเหตุที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาผ้าใน ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เหตุให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไว้ลูกที่บ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ ยังท้อกำกา ถามสื่อเลยมั้ง ผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆครับพิเศษสำหรับลูกผู้ชายทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่
ครับกับการโหลดนะครับสองโอห์มให้ท่านดูนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาจับดูนะครับ อ่านะครับผมยังจับได้สบายมากนะครับ อ่านะครับอุ่นๆนะครับ อุ่นๆนะครับอ่าถ้าเป็น power พัดลมตัวเดียวนะครับกระโดดแล้วนะครับ อ่าผมจับได้นะครับไม่ต้องถอยมือเลยนะครับ ถ้าเป็นพัดลมตัวเดียวนะครับ อ่าไม่สามารถจับตรงนี้ได้แน่นะครับมือพองเลยนะครับ อ่าผมจับตรงนี้นะครับไม่ได้จับซิงค์ด้วยนะครับจับที่ อ่า
เสียใจ
ไบโพล่านะครับจับที่
กับน้ำตาแม่
ทรานซิสเตอร์นะครับอ่านะครับจับที่ทรานซิสเตอร์ให้ดูนะครับ
ตั้งใจ
อ่าเย็นเจี๊ยบนะครับยิ่งเสียงกลางนี่นะครับไม่มีความร้อนเลยนะครับสี่ใบนะครับ อ่าเสียงกลางนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่คือแสดงว่านะครับ power amp ของเราวัตต์แท้วัตต์เต็มนะครับ อ่าข้างนี้ยังจับได้สบายนะครับถ้าพัดลมตัวเดียวนะครับผมบอกได้เลยนะครับนิ้วพองนะครับแตะลงไปก็กระโดดออกแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ power amp หนึ่งพัน วัตต์นะครับที่สี่โอห์มนะครับข้างละห้าร้อยนะครับทำความเข้าใจด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับหรือท่านที่กำลังตัดสินใจนะครับ ของเรานะครับกล้าท้าเปิดไส้นะครับอ่านะครับฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี Vinit Auto Sound นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเข้าไปชมผลงาน Vinit Auto Sound นะครับที่ช่อง YouTube นะครับ ฝากขอบคุณนะครับ